วันนี้ผมมีปัญหาจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นปัญหาที่ผมเจอเมื่อวาน ปัญหาอะไรพวกคุณมาลองฟังกัน เป็นเรื่องน่าตกใจถ้าพวกคุณเคยเจอมัน เมื่อวานผมจะทอดไก่เอาเฮ้ยไก่หมด เลยคิดจะทอดไข่เอาเชี่ยทำไข่ตก พอมองที่พื้น โอ้ยพื้นก็สกปรกเพราะไข่ตกอ่ะเพราะไข่ตกอ่ะ พื้นก็สกปรกมองไปที่ห้องก็โคตรจะรกเลยข้าวของก็อยากจะย้ายแต่ไม่มีแรงที่จะไปยกเลยแมงสาบในโรงในหลืบปะตงปะตีกันอยู่เป็นกกเลยแม่งโคตรจะรกเลยแม่งโคตรจะรกเลย และทำไมไม่ใช้บริการหญิงเอี่ยมกับแม่บ้านมืออาชีพที่คุณภาพเต็มเปี่ยมทำความสะอาดครั้งเดียวสิ่งสกปรกหายเกลี้ยงแบบหายเกลี้ยง หายเกลี้ยง เชี่ย โคตรเยี่ยม แล้วเขาทำอะไรมั่งลองบอกที โอเคมาตั้งใจฟังดีๆ แนะนำเข้าสู่ช่วงส่งต่อสิ่งดีๆ หญิงเอี่ยมเขามีบริการ big cleaning บ้านแบบเบิ่มๆทำความสะอาดรายวันรายเดือนจนคุณต้องทึ่งแต่ไม่ต้องอึ้งนะ หรือรายห้องเขาก็รับทำยังมีอีกนะ มาฟังกัน มีบริการตัดหญ้าหรือให้จัดผ้าก็พร้อมรับทำบริการขนย้ายต่างๆมากมายยิบย่อยแค่ไหนก็รับงานไม่ว่างานเลยแค่ไหนก็พร้อมจะฝ่าฟัน พร้อมจัดการสิ่งสกปรกแบบ everything อ่ะ จากที่ฟังมาก็ดีนะ แต่มีอย่างหนึ่งที่มันแปลกๆละ อะไรวะ คือคุณมึงเป็นใครครับมาทำอะไรในบ้านของผมวะอ๋อผมเป็นโจรผมเป็นโจร วันนี้บ้านคุณสะอาดแน่คุณต้องโดน คุณต้องโดน ผมมาเพื่อยกเขาข่มขู่โจรกรรมจับคุณเป็นตัวประกัน คุณต้องโดน คุณต้องโดนอ๋อ
เรื่องงานบ้านงานเรือนต้องหญิงเอี่ยมเท่านั้น เรียกใช้บริการหญิงเอี่ยมได้ที่แอป SY Connect หรือติดต่อ 0956378795